ESPN สื่อกีฬาชั้นนำรายงานว่า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด จะปล่อยราฟาเอล วารานกองหลังดีกรีแชมป์โลกออกจากสโมสรแบบไม่มีค่าตัวตอนซัมเมอร์นี้ ปีศาจแดงคว้าดาวเตะเฟรนช์แมนมาจากเรอัล มาดริดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมออปชั่นขยายสัญญาต่ออีกหนึ่งปี ซึ่งหากมีการทำตามจะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างไรก็ดีในตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณจากบอร์ดบริหารแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดว่าจะขยายสัญญาดังกล่าวออกไป วารานเป็นหนึ่งในนักเตะที่รับค่าเหนื่อยแพงสุดในสโมสร ซึ่งหากเขาย้ายออกไปก็จะทำให้สโมสรสามารถลดค่าเหนื่อยลงไปได้มาก เช่นเดียวกับอองโตนี่มักซิยาวที่จะออกจากทีมเช่นกัน ยูไนเต็ดอยากเคลียร์ค่าจ้างของนักเตะที่กำลังจะย้ายออกไปเพื่อนำไปสมทบทุนดึงนักเตะใหม่เข้ามา ซึ่งดูเหมือนว่าวารานเองก็ไม่ค่อยมีความสุขกับการอยู่กับสโมสร แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ